สวัสดีครับ ทำไมมันสั่นวะ
มือเปล่า
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Channel MAKAMOO วันนี้เราจะไปซิ่งที่พัทยากัน แต่ก็ไม่รู้จะแวะที่ไหนบ้างนะครับ แวะไปเรื่อย เดี๋ยวยังไงจะแวะที่ไหนบ้างก็เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับผม Yeah let's go
ในวันที่ฝนตก ฝนตกปะแปะปะแปะปะแปะ
พายุไม่กลัว กลัวพาหลง
น่าจะหลง
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้จอดแวะแป๊บหนึ่งที่นครสวรรค์นะฮะ มากินแวะกินข้าวกันก่อน ก่อนที่จะไปกันต่อนะครับนี่เดี๋ยวก็ดูกันว่าจะสั่งอะไรกินบ้างแล้ว จะอ้วนไหม ไม่ มันอ้วนอยู่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวรอข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาแล้วนะฮะ ก็เป็นเกาเหลาปลากายนะครับ แล้วก็อันนี้กินก่อนไม่รอเลยนะครับผม ได้เป็นขาหมูกับหมูกรอบนะครับผมก็กินตามเข้าไปนะครับ ก็ใช้ได้นะเนี่ยชิมดิเช้าๆแบบนี้ต้องร้อนๆนะฮะอืมก็เป็นรสชาติกลางๆนะครับ เดี๋ยวก็ดูว่าเขาจะปรุงอะไรยังไงต่อ ตัวลูกชิ้นนะครับเป็นลูกชิ้นปลากายนะฮะที่ไม่มีปลา เอ้ย ไม่มี ไม่มีแป้งนะฮะนะก็จะเป็นออกหนึบๆนะฮะเป็นหนึบๆเลย เคี้ยวไปก็รู้สึกเหนียวนุ่มกำลังดีนะครับหนึบๆอย่างที่บอกนะฮะอืมนะฮะอร่อยนะฮะถือว่าลูกชิ้นของที่นครสวรรค์ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรียบไปต่อกันได้ครับผม
แปดห้าสามค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับผมถ่ายตรงนี้
ฮะ นี
โอเค่ โอเค ตอนนี้มาถึงที่โรงแรมAmber แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปกันแฟบตามเข้ามาเลยนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ทำการเช็คอินนะครับผม โรงแรมนี้ เดี๋ยวเช็คอินเสร็จแล้วขึ้นไปดูห้องกันนะครับ
เขาเหรอ
เออ
รู้สึกดี
อ่า โอเค เช็คอินเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ขึ้นไปบนห้องกัน มีพนักงานดูแลอย่างดีเลยนะครับ โอเค โอเค
โอเคนะ ดี
มาถึงห้องแล้วนะฮะตอนนี้ เห็นไหม
เธอจิบจิบไวน์เบาๆเดี๋ยวคืนนี้
นี่ อันนี้รอจะกินอย่างเดียวเลยนะฮะ
นี่มาดูเร็ว
ไหน
เห็นไหมคนกำลังเล่นอยู่แต่เราก็ไปเล่นได้เห็นไหม
อ๋อ
เฮ้ยดีนะวิวตรงเนี้ย
โอ้ บรรยากาศดีเลยครับ ลมผ่านใช้ได้ เดี๋ยวไปอีกสักพักนะขอพักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำกันบ้างนะครับ ห้องก็ดูสะอาดตาใช้ได้นะฮะ
กิ้งอ่ะเธอ
นี่ แต่ช่วงนี้ก็พักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยมาไปลุยกันต่อด้านล่างนะครับ แป๊บเดียว
รีวิวที่นอนซีเป็นยังไง
ก็ออกจะนุ่มไปนิดนึง
เนาะนุ่มไปหน่อย
นุ่มไปนิดนึงแต่ก็ยังพอได้อยู่
ดูสีผม <laughs>
โอเคนะ ตอนนี้ก็ลงมาเล่นน้ำข้างล่างแบบว่า บรรยากาศดีนะครับ สงบ ไม่ค่อยมีใครเล่นกันในเวลานี้ หรือว่าคนอาจจะน้อยอยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาก็คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็แอบมาเล่นตอนนี้นะฮะ เสียอย่างเดียวนะฮะ ก็เป็นข้อห้ามเขา เขาห้ามเอาของตัวเองมากิน <laughs> แซวแซวอันนี้แซว
ปกติปกติ
แต่ก็สั่งได้ที่บาร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดำน้ำเล่นต่อนะครับผมเนาะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาวนอยู่ที่ Walking Street นะครับ
อ่ะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็น Driving Street ได้แล้วนะ เพราะว่านะปกติผมมานี่ต้องเดินเบียดเบียดกันเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้ ขับรถเข้ามาได้นะครับ รู้สึกถึงเออมัน
ความเปลี่ยนแปลง
เนาะมันก็ความเปลี่ยนแปลงที่บางทีก็น่าใจหายเหมือนกันนะครับ แต่ก็นะมันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาผมว่าอีกสักหน่อยน่าจะอะไรน่าจะดีขึ้นนะครับผม นี่มีทีมงานตำรวจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปกับตำรวจก็ได้นะครับ โอ้ทางเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติงานกันแข่งขันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนนะครับ ที่ต้องเป็นกำลังใจให้อีกก็คือ ทาง นะทาง ผู้สู้ชีวิตทั้งหลายนะครับ ผมก็เข้าใจเห็นอกเห็นใจนะครับ เพราะผมก็ นะทำงานเช่นเดียวกันนะครับ ก็ สู้ๆกันต่อไปนะครับ ยังไงก็ผมว่า มัน
ไปหาอะไรกินกันก่อน
อ่ามันต้องดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ วนไปหาอะไรกินกันต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ว่าจะแวะที่ไหนนะครับ
โอเค
โอเค
ถ่ายวิดีโอ
เอาเหรอ เอ่อวันนี้ก็พักผ่อน ง่ายๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยเกาะล้าน เดี๋ยวก็กินพวกนี้ เติมพลังนิดนึงก่อน จากจากที่ไปเล่นน้ำมานะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยติดตามกันพรุ่งนี้ต่ออีกทีนะครับผม สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับก็ตอนนี้ มากิน ข้าวเช้าก่อนจะออกไปทัวร์กันต่อนะครับ ก็ ตื่นเช้ามากินกัน นี่นะครับนี่ก็ เป็น อาหารเช้าใน โรงแรมของ Amber นะครับ ผมก็กินแบบ อาหารเน้นอาหารไทยนะฮะ แล้วก็จะมีพวกสลงสลัดด้วย ก็ถือว่าโอเคฮะ รสชาติใช้ได้ นะถือว่าคิดถูกอยู่ที่ นะครับ จองโรงแรมพร้อมอาหารเช้าด้วย จะได้ สะดวกเวลาจะออกไปไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ กินน้ำอะไรที่ไม่เหมาะกับหน้าตาหน่อยนะครับ ก็น้ำส้ม น้ำนางเอก ถือว่าล้างพิษเบียร์เมื่อคืนนะครับผม ไม่รู้ล้างได้เปล่า <laughs> ไป หันหน้ามา ครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ ไอ
ท่าเรือ
ท่าเรือเพื่อจะไปเกาะล้านนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพัทยากลาง
อ่านี่เห็นไหมได้ยินเสียงนางสิริ
โอ้ยวันนี้สดใส รายงานสภาพอากาศค่ะ
เดินทางต่อไปบนถนนเลียบชายหาดอีกหนึ่งจุดห้า
แจ่มใสครับหลังจากที่
ฝนตก
กิโลเมตร
หลังจากที่เมื่อคืนตอนตีหนึ่งครึ่งฝนตก นึกว่าจะตกทั้งวันแล้ว แต่ดูแล้วแจ่มใส สบายใจ
ชอบอะเงียบๆสงบสงบไม่ค่อยมีคน รู้สึกเป็นส่วนตัวเนาะ
อืม
ตอนแรกจะชวนพี่บอลนั่งอะไรนะสปีไอ้นั่งอะไรนะ
บานาน่าโบ๊ท
มาหน้าโบสไปเกาะล้าน
ไม่ถึงหรอก
<laughs> น่าจะคว่ำตั้งแต่ออกจากท่าเรือ โอเคเจอกัน Let's go
นะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอ SpeedBoat อยู่ เพราะว่า เปิดประสบการณ์ใหม่ ไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่ผมนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่เคยได้ขึ้นเลยนะครับ ก็เท่าที่ดูบรรยากาศก็นะ
อากาศ ใสอยู่
มีการแข่งขันนะฮะ ดึงลูกค้ากันสนุกสนานเลย ก็ ก็เอาใจช่วยฮะ อย่างที่บอกไว้ช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะฮะ คนเที่ยวน้อยนะครับ ก็เลยได้ราคาที่ถูกลงหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน อ่า ขึ้นเรือเมื่อไหร่เราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อะไร
ขายลอตเตอรี่ค่ะ
<laughs>
ลุงลุงลุงลอตเตอรี่ใบเท่าไหร่
ใบละสอง
เหมือนเลยทรงทรงเลยเธอ
ล่าสุดที่ถามถามน้องๆมานะฮะ ก็ SpeedBoat ไปกลับ แบบว่าไป ไปลุยเลย แล้วก็กลับตอนไหนก็ได้ก็ประมาณเหมาพันห้า
พันห้า
จากเมื่อก่อนน่าจะ สามพัน สามพัน กว่าบาทอะไรเงี้ย ก็ถือว่าแม่งโคตรถูกเลยนะครับผม ก็เนาะ
มันเหงาเหงาหน่อยไงไปกันสองคนอะ
เขาก็ต้อง อ่า เขาจะให้เราเหมาไปสองคนพันห้าก็เดี๋ยว
เหงาเหงา
รอรอไปกับคนอื่นด้วยดีกว่า เดี๋ยวคราวหน้าค่อยว่ากันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ซิ่ง SpeedBoat กันไป ไปที่เกาะล้านนะครับผม เนี่ยไปกับไอ้โกสุดหล่อโอเค ตอนนี้ก็นะมาถึงเทียบท่าหาดตาแหวนนะฮะ จอดเทียบท่าแล้วก็นะฮะ เดินเที่ยวแถวนี้กัน ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ เกาะล้านนะครับ หาดตาแหวนนะฮะ ตอนนี้เราก็มาชิวๆริมหาดกันก่อนนะฮะ ก็มีพี่คอยดูแลอยู่นะครับ ตอนนี้อันนี้เที่ยวกันแบบว่าราคาพิเศษสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินเล่นถ่ายรูปกันสักหน่อยนะครับ แล้วค่อยลงน้ำอีกสักครู่นะฮะ
ถ่ายรูปกัน เหมือนเกาะส่วนตัวเลยอะ
ทำไมถ่ายเอียง
<laughs> ก็ถือเอียงอะ
แล้วถือตรงๆดิ
นี่แล้วแดดมาแล้ว
อ่า เยอะเลย
อู้ว้ายใช่
โอเค นี่นะครับ เกาะล้านแบบ private ส่วนตัวโคตรๆนะฮะ ก็ดูโดยรอบ อืม เสียดายไม่ได้เอา GoPro มานะครับ เพราะว่าไม่มีนะครับ ถ้าเกิดมี GoPro นี่คงจะถ่ายตอนไปเล่นน้ำนะฮะ ว่าจะไปเล่นน้ำต่อที่ไอ้สวนน้ำอีกนะฮะ
เราไม่ยาก
นะฮะ เดี๋ยวค่อยนะฮะ รอผู้สนับสนุนใจดีเผื่อจะมีผู้สนับสนุนนะครับมานะฮะ บริจาค GoPro ให้เรานะฮะ ไปเล่นนงเล่นน้ำกันได้บ้างนะฮะ เอาไว้รอในโอกาสหน้า ตอนนี้ก็ถ่ายริมๆไปก่อนแล้วกัน คุยกับกล้อง
ตึ๊ดเอาวิ่ง วิ่ง
ถ่ายวิดีโออ่ะ แล้วกูจะวิ่ง <laughs> ยังยังยังไม่วิ่งตอนนี้
น้องโพนี่
คนบางคนเดินทางมานานทุ่มเทจิตใจเพื่อจะตามหา ตอนนี้ก็เล่นเสร็จแล้วนะครับผมก็เสียดายไม่มี GoPro นะฮะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้เล่น Banana Boat ด้วย เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าแล้วกัน คราวหน้าค่อยมานะฮะ ทัวร์พร้อม GoPro นะครับ หวังว่าจะมีผู้สนับสนุนใจดีให้เราได้เอามาใช้ถ่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเลยเด้อเกาะล้าน ไว้เจอกันใหม่ เจอกันใหม่คราวหน้าจะพร้อมกว่านี้อืม